คุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้าใช่ไหมคะ คือเขามีคนอื่นด้วยไม่ใช่แค่คุณถูกไหม ดังนั้นตอนนี้คุณกำลังอยู่ในภาวะเครียด ภาวะที่รู้สึกว่าเราควรจะเอายังไงต่อดีนะ ใจหนึ่งเนี่ยก็รักเขามาก อีกใจหนึ่งก็รักตัวเอง ก็เลยไม่รู้ว่าควรทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี มันเป็นสถานการณ์ความลังเลค่ะ ระหว่างเราควรไปต่อหรือเราควรพอแค่นี้ Temperance นะคะ การไม่แน่นอนการเปลี่ยนแปลงนะ เผลอๆเนี่ยทุกครั้งที่คุณอาจจะเคยมีการเลิกลากันนะคะ แบบมีการแยกห่าง separation มีการห่างกันทีไรอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่ได้รับ feedback อะนะคะ ถ้าคุณได้ห่างกับเขาอะ มีมองว่า คุณจะไม่สามารถที่จะแบบห่างจากเขาได้ขนาดนั้น ถ้าคุณเลือกที่จะห่างจากเขาอะ มีมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไปไปมามา ก็คืออาจจะเคยห่างกันเลิกกัน แล้วเดี๋ยวก็กลับวนเข้ามาใหม่นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันตัดไม่ขาดนะ เขามาทำดีเข้าหน่อยกับเรา เขามาแบบทำอะไรนิดหน่อยให้เราอะเราก็รู้สึกว่าเราใจอ่อนนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ ก็คือว่าคุณเองอาจจะยอมแพ้ต่อโชคชะตาแหละ รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเวรกรรมของเรากับเขาก็ได้ที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันคบกันแล้วมันไม่มีวันจบสิ้นสักทีอะค่ะ ก็คือเหมือนมันไปต่ออย่างเงี้ยตลอดนะ ทั้งๆที่พยายามที่จะตัดใจเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วอะ แต่สุดท้ายแล้วอะความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ยังเดินหน้ายังไปต่อ ก็รู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคู่ของเราก็ได้ หรืออาจจะแบบมีอะไรที่เป็นเบื้องหลังอะค่ะ ในเรื่องของเวรกรรมอะนะ อาจจะแบบต้องยอมรับแล้วแหละว่าเราสองคนอาจจะมีกรรมต่อกัน มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ขาดจากกันสักที เพราะเคยพยายามที่จะเดินออกมาแล้ว เคยพยายามที่จะห่างออกมาแล้ว ก็คือไม่ห่างสักทีนะ แต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆอะสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรรู้ปะ จริงๆคุณไม่ได้อยากเลิกกับเขาหรอก สิ่งที่คุณต้องการลึกๆเลยอะ คุณต้องการให้เขาอะเลิกกับมือที่สามหรือเป็นพลังงานที่แบบเป็นรักสามเศร้าของคุณอะคุณต้องการให้เขาเลิกกับคนนั้นตัดคนนั้นขาด แล้วก็มาเลือกคุณแทนอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบมันยากอะเพราะว่าคือหลายๆครั้งที่เราเองก็เคยพยายามที่จะแบบให้โอกาสเขาอะเขาก็ไม่สำนึกในโอกาสนี้สักทีอะค่ะ เขาก็เหมือนกับยังคง ชิลๆยังคงเล่นยังคงแบบ ไปเรื่อยนะคะเรื่อยเปื่อยของเขาอะ แล้วพอเหมือนแบบพูดในเรื่องของมือที่3ทีไรอะก็เกิดเหตุการณ์แบบทะเลาะกันทุกทีอย่างเงี้ยคือบางทีเราเองก็รู้สึกว่าเราก็ไม่อยากจะแบบ มีปัญหากันแล้วอะนะคะ ให้มันจบๆไปสักทีอะไรอย่างเงี้ย พอหยิบยกเรื่องนี้ทีไรมันก็มีปัญหากันก็เลยเหมือนแบบอยากให้มันจบ แบบเลิกทะเลาะกันได้แล้วเลิกตีกันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาอะ เห็นใจเราบ้างนะ คือถ้าสมมุติว่าไม่สามารถที่จะตัดจบกับมือที่3ได้ก็ปล่อยเราไปละกันเพราะว่าเราเองก็รับไม่ได้อะสองรักฉันรับไม่ไหวนะคะ คือรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเราอะรักเขามากแล้วก็มองไปถึงขั้นในเรื่องของการแต่งงานเลยนะคือมองโอกาสไปไกลนะคะแต่เขาเองก็ไม่ได้แบบมองตรงนั้นเลยอะมันก็ทำให้คุณแบบเศร้านะคะเสียใจแล้วก็อยากที่จะแบบ ให้เขาอะเห็นใจเราบ้างให้เขาแบบ แคร์เราบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนที่คุณน่ะรู้สึกว่าคุณน่ะแคร์เขาอยากให้เขาแบบ ใจดีกับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็ รอก็แล้วให้โอกาสก็แล้วใช้เวลาก็แล้วค่ะไม่ใช่แค่นี้แบบ ให้โอกาสให้เวลาให้ทุกอย่างแต่สุดท้ายก็แบบ มันมองไม่เห็นทางที่คนคนหนึ่งจะเปลี่ยนได้เพราะว่าตอนแรกเราเองอาจจะมีความหวังเราอาจจะคิดว่า ถ้าเราให้โอกาสคนคนนี้ เขาอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเราได้บ้าง เรารู้สึกว่าแบบ มันอาจจะมีความหวังอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่แต่เอาเข้าจริงอะค่ะ มันทำไม่ได้คือเขาก็ไม่ได้แบบว่าเห็นโอกาสที่เราให้เขาไม่ได้เห็นแบบความสำคัญเราขนาดนั้นที่จะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณเองอาจจะรู้สึกว่าแบบ ทำไมอะเราอุตส่าห์แบบทำให้เธอขนาดนี้แล้วอะทำไมเธอถึงแบบไม่มองเห็นโอกาสนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันก็จะมีหลายๆครั้งอะที่เขาเองกักแล้วก็แบบมีความรู้สึกแบบ The Empress เขามีความรู้สึกเหมือนแบบให้ความหวังกับเราอยู่บ้างค่ะแบบ เนี่ยเดี๋ยวก็ได้คบกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางครั้งเราเองก็รู้สึกว่า มันมีหวังอะในความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ เป็นการแบบให้ความหวัง ที่เราเองรู้สึกว่ามันอาจจะดูลมๆแล้งๆนะแต่มันก็ดูแบบ มันมีโอกาสอะมันเลยทำให้ตัวเราเองก็เลยรู้สึกว่า มัน move on ยากอะเพราะว่าเขาก็คอยแต่แบบจะให้ความหวังเราอยู่เรื่อยๆอะไรประมาณนั้นนะคะ ตัวเราเองก็เลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบ ได้ไปต่อถึงขั้นเป็นแฟนแต่งงานหรือเปล่าแบบมันมีการขายฝันอยู่ตรงนั้นนะ เหมือนจะตัดใจทีไรก็ มาขายฝันเรามาทำดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เป็นแค่ช่วงแรกอะค่ะทุกคนเพราะว่า สุดท้ายแล้วอะมันก็แบบ เขาเองก็ไม่ทำตามสัญญาที่เขาแบบให้สัญญากับเราอะไรอย่างเงี้ย เดท ให้กรรม เรารู้สึกว่าถ้าเราอะได้ออกจากเขาอะค่ะจบความสัมพันธ์เนี่ย เราจะได้ปลดปล่อยเนาะเพราะว่าบางคนก็มา ก่อนบางคนก็มาทีหลังเขานะคะก็คือเหมือนแบบเขาน่าจะมีแฟนอยู่แล้วหรือบางทีเราอาจจะมาก่อนอย่างเงี้ยคือไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนเราเองก็เจ็บเพราะว่าแบบคนมันเห็นแก่ตัวเนาะ ไม่ยอมเลือกใครสักคนสักทีอะไรอย่างเงี้ยแบบ อยากมีไว้ทั้งสองคน ไม่จบกับเราก็ไม่จบกับอีกคนนึงก็ไม่จบเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าปวดใจนะคะแล้วก็แบบพูดยากอะคือเราเองรู้สึกว่าเราอะก็อยากเป็นที่หนึ่งแล้วหนึ่งเดียวของใครสักคนนึงนะถ้าเราได้เลิกกับเขาเนี่ยมันอาจจะแบบ The World อะค่ะมันอาจจะแบบโล่งใจเลยก็ได้เรารู้สึกแบบเราจินตนาการถึงภาพนั้นเราอยากจบแต่ทำไมเขาถึงแบบไม่ยอมจบกับเราสักทีอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็รู้สึกว่าถ้าไม่รักแล้วจะกักทำไมอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีก็ปล่อยเราไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย นะคะ High Priestess สิ่งที่เหนื่อยที่สุดอะไม่ว่าน่าจะเป็นการสู้กับตัวเองมากกว่าตัวของคุณแบบ รักเขามากกว่าตัวเองนะไม่ว่าแบบ คือเราพยายามที่จะรักตัวเองแหละแต่มันยังไม่มากพอที่ทำให้เราเดินออกมาได้ อีกอย่างหนึ่งคุณกลัวว่าถ้าคุณเลิกกับเขาแล้วคุณจะมาเสียใจทีหลังหรือเปล่าว่าแบบแบบบางทีเขาอาจจะดีหรือบางทีสุดท้ายแล้วเราอาจจะได้ถูกเลือกก็ได้อะไรเงี้ยคือบางทีมันมีความหวังลมๆแรงๆอยู่ตรงนั้นมันก็เลยทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่า ถ้าสมมติว่าเขาเลือกเราล่ะแล้วเราเดินออกมาก่อนอาจจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สี่ถ้วย ก็ไม่เลือกสักทีนะเราก็คุยกันเรื่องนี้หลายรอบอะแบบจะเอายังไงจะเลือกใครอะไรเงี้ย ก็ไม่เลือกเราสักทีอะแบบ ก็รอแล้วรออีกอะรอเวลาอะไรเงี้ยนะคะ คือยื่นข้อเสนอแบบเธอจะเลือกใครเขาไม่เลือกอะคือเขาน่าจะบีบให้เราอะทนไม่ไหวเราเลิกไปเองมากกว่าไม่ว่านะเหมือนแบบ ต้องให้เราแบบ เจ็บให้สุดอะแล้ววันหนึ่งมันจะหยุดได้เองอะเพราะว่าเขาอะก็ไม่ทิ้งเราจะรักก็ไม่รักจะทิ้งก็ไม่ทิ้งนะ ก็ ปล่อยมันไปอย่างนั้นแหละให้มันดูความสัมพันธ์แบบเลื่อนลอยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าใครมีความสัมพันธ์รักสามเศร้าก็ปรึกษามาได้หรือไม่ก็แบบ เข้าไปดูนะคะ เข้าไปดูได้นะคะรีวิวใครที่อยู่ต่อๆนะเดี๋ยวดู EP ต่อไปนะคะเดี๋ยวดูว่าเขาจะทำยังไงต่อนะ เขาจะทำยังไงต่อกับเรานะคะ คือไม่ปล่อยเราสักทีนะ เขาจะเอายังไง เขาจะทำยังไงต่อ เขาจะทำยังไงต่อกับสถานการณ์รักสามเศร้านี้นะคะ เขาก็คือทุกครั้งที่เลิกกันอะ มันไม่จบตรงที่ว่าแบบ ถ้าคุณยังไม่เด็ดขาดอะค่ะ เขาก็จะมาเนียนๆเป็นเพื่อนคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอเคเธอจะเลิกใช่ไหมได้ฉันเลือกใครไม่ได้ ฉันเลือกเธอไม่ได้ฉันชัดเจนกับเธอไม่ได้งั้นเราเป็นเพื่อนกันไหมพอสักพักนึงพอเป็นเพื่อนไปเรื่อยๆนะ บี้บอกเลยว่าพอเป็นเพื่อนกันปุ๊บ คุณก็จะใจอ่อนกลับมาใจอ่อนกับเขาอีกอะ คือความสัมพันธ์ที่มันรักไปแล้วอะเป็นเพื่อนกันมันไม่มีอยู่จริงอะ คนที่เป็นแฟนเก่ากันไปแล้วอะแบบ กลับมาเจอกันสุดท้ายก็ลงเอยกันเหมือนเดิมได้กันเหมือนเดิม มันค่อนข้างเป็นไปได้ยากมากนะคะ ที่เราจะลงเอยกับคนที่เป็นแฟนเก่า ของเรา แบบในสถานะเพื่อนน่ะ คนที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้นี่ก็คือถือว่านับถือน้ำใจเขาเหมือนกันนะ แต่สำหรับส่วนตัวบี้เป็นแฟนเก่าเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้นะคะ แต่อันเนี้ยคือแบบในกรณีที่แบบว่าถ้าคุณ เอาโอเคคุณเลิกกันแล้วสุดท้ายแบบพอเขามาชวนกินข้าวชวนมาเจอหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็ใจอ่อนอยู่ดีอะนะคะ สุดท้ายมันก็แบบ กับคนเนี้ยบี้บอกเลยว่ามันเป็นเพื่อนไม่ได้อะถ้าจะจบจริงๆถ้าคุณตัดสินใจจะออกไปจริงๆอะคุณจะต้องตัดขาดแบบ ชึบไปเลยแบบเป็นฟีลอารมณ์แบบว่า จริงจังอะแบบตัดแบบจริงจังกว่านี้อะ เพราะถ้าคุณแบบ ยังมีความลังเล ยังมีแบบ ตัดบ้างไม่ตัดบ้างอะบี้บอกเลยว่าโอกาสที่จะตัดคนคนนี้เนี่ยแทบจะเป็นไปได้ศูนย์เลยอะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอะ เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณ ถ้าคุณไม่ใจร้ายกับเขา หรือถ้าคุณไม่แบบ ไล่เขาไปจริงๆ หรือมีคนใหม่จริงๆอะค่ะ เพราะ อะไร คือเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวนะ เขาไม่ปล่อยเรา แต่ถามว่าเขาเลือกเราแบบเป็นตัวจริงไหมก็ไม่นะ เขาก็ไม่เลือกเราอยู่ดีอะ คือบางคนก็อาจจะเข้าข้างตัวเองว่าแบบ หรือว่าเขารักเราอะ ที่เขาแบบไม่ยอมไปอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอะค่ะ ความเป็นจริงอะ คือ เขาก็ไม่ปล่อยเรานะ แต่เขาก็ไม่เลือกเราอะ มันเป็นอะไรที่แบบโคตรเห็นแก่ตัวจริงๆอะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าการที่ยังมีเราอยู่ในชีวิตอะ มันทำให้เขาอะยังมีประโยชน์อยู่ ยังมีประโยชน์อะไรบางอย่างอยู่ เขาก็เลยเลือกที่จะมีเราอยู่ในชีวิต แต่ถามว่าแบบ ถ้าเราไม่ให้เซ็กเขาแล้ว หรือไม่ให้ความช่วยเหลือเขา หรือไม่ให้อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์อะค่ะ คือแต่ละคู่มันไม่เหมือนกันเนาะ บางคู่ก็เรื่องเซ็ก บางคู่ก็เรื่องผลประโยชน์ บางคู่ก็อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราไม่ได้ให้ตรงนั้นนะเขาอะ ถามว่าเขาจะอยู่ต่อไหมอะ บี้ว่าเขาก็ไม่อยู่ต่อหรอกนะคะ High Priestess The Sun มันเหมือนแบบ เลิกกันมันก็ต้องเริ่มต้นใหม่กันอยู่ดีอะก็จริงๆลึกๆแล้วอะคุณสองคนยังรักกันอยู่ นะคะ ยังรักกันอยู่ยังมีความแบบตัดกันไม่ขาด คนทั้งคู่รักกันแต่ด้วยความที่มันเจอกันในผิดที่ผิดเวลาเดี๋ยวนะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันไปได้ยากอะค่ะนะ แล้วก็ดวงของคุณเนี่ยมันเป็นดวงเรื่องของอดีตชาติก็คือเหมือนแบบ เรากับเขาอาจจะเคยเป็นคู่กันมาก่อน มันเป็นเหมือนมันผูกพันนะ รู้สึกว่ากับคนเนี้ยมันไม่เหมือนคนอื่นนะ มันผูกพันเหมือนเป็นคนในครอบครัวเลยคนนึง รู้สึกว่าเขาดูเป็นคนที่แบบว่า ไม่เหมือนคนอื่นอะ ดูมีความ เขาเรียกว่า soul connection เนาะ มีความดึงดูดอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เออว่ะ กับคนเนี้ยมัน ถ้าเป็นคนอื่นอะเราคงจะแบบตัดใจไปแล้วอะแต่กับคนนี้เรารู้สึกว่า มันตัดใจไม่ได้นะคะ ก็ขึ้นไพ่คู่นะ คุณก็เป็นหนึ่งในคู่ของเขา แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นเวรกรรมก็มีอะคือมันไม่ใช่คู่แท้ขนาดนั้น เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า คุณเป็นคู่แบบ soulmate กันจริงค่ะ แล้วก็ในอดีตชาติอาจจะเคยแต่งงานเคยอะไรกัน แต่ว่ามันก็มีการนอกใจอ่ะ มันเป็นกรรมอ่ะที่มันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเคยมีลูกกันเมื่อก่อนหรืออะไรเงี้ย มันหรืออาจจะชาตินี้ก็ได้แล้วแต่นะคะ มันเป็นกรรมนะที่ทำร่วมกัน ถ้าคุณอยากจะไปต่อคนนี้จริงๆ แนะนำให้แก้กรรมนะคะ มาแก้กรรมก็ได้ แต่ประเด็นน่ะ ก็ต้องดูว่าคุณน่ะเป็นตัวจริงหรือว่าเป็นคนที่มาทีหลังด้วยนะคะ รู้สึกว่าคนเนี้ยเคยเป็น soulmate เรา นะคะ มันเลยทำให้เราอาจจะตัดจากเขายากนิดนึงนะ มันไม่ใช่คู่กรรมซะทีเดียวอะ่ะ มันก็มีคู่กรรมไหมก็เป็นกรรมเรื่องรักสามเศร้า แต่ว่า ความเป็น soulmate มันก็มี มันเลยทำให้แบบมันไปกันยากนะคะ เราควรทำยังไงต่อนะคะ ให้สรุปหน่อย คือเอาจริงๆนะ ความรักครั้งนี้มันจะไม่ง่ายเลยถ้าหากว่าเขาเลือกเรา คือเราเองก็ยังมีความหวังอยู่อะหวังลมๆแล้งๆอยู่ว่าแบบ วันหนึ่งเขาจะเลือกเรานะ เขาจะ หยุดไปไปมาๆอะไรสักทีอะไรเงี้ย มันพี่ว่าความรักเนี้ยมันอยู่ด้วยความหวัง แต่ยิ่งหวังก็ยิ่งเจ็บนะคะ มันไม่ใช่หวังแล้ว happy นะ ไม่ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบหวังแล้วมันก็เจ็บอะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นดั่ง ใจที่ เราอยากจะได้นะคะ ดังนั้นคำตอบมันก็คือแบบมันอยู่ด้วยความหวังอะคือเหมือนเขาเองก็ให้ความหวังเราด้วยอะไม่ใช่แค่แบบตัวเราอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ว่าตัวเราแบบฝันลมๆแล้งๆอย่างเดียวนะ คือเขาเองก็ พูดจาดีให้ความหวังเราด้วยอะมันก็มีผลที่ทำให้ตัวเราเองก็ อาจจะแบบเชื่อนะคะในคำพูดขายฝันของเขานะ จะรักก็ไม่รักจะทิ้งก็ไม่ทิ้งจริงๆอะ ถ้าอยากจะแนะนำอะไรคะสุดท้าย The Empress เอาเป็นว่ามันขึ้นอยู่กับสถานะของคุณ ถ้าคุณเองแบบ โอ๊ยมันมีความเป็นคู่กันอะ ถ้าคุณเอง อยู่ในสถานะที่แบบ เป็นมาทีหลังอะมันก็จะยากหน่อยอะเพราะสุดท้ายมันเหมือนแบบ เขา ติดกรรมอยู่กับคนที่เป็นตัวจริงของเขาอะค่ะ แต่บางคู่เนี่ยเท่าที่พี่เห็นนะอาจจะไม่ได้หมายความว่าตัวจริงของเขาเป็นคู่นะ บางทีเขาอาจจะยังติดกรรมกับคนคนนี้นะ ถ้าคุณไปแก้กรรมเขาอะค่ะ มีโอกาสที่เขาจะหลุดกับคนของเขาก็ได้ ถ้าเขาไม่ใช่คู่กันนะ ประเด็นน่ะมันต้องดูด้วยแต่ละคู่อะค่ะ ว่าเรากับมือที่สามอะนะคะ มือที่สามอาจจะเป็นคนที่มาทีหลังก็ได้ เรากับมือที่สามเนี่ย ใครมีความเป็นเนื้อคู่ของเขามากกว่ากันนะคะ ถ้าเราไปแก้ตรงนี้มันก็มีโอกาสที่เขาจะหลุดกรรมจากคนคนนั้นด้วยนะคะ บางทีเขาอยู่กับ คนคนนั้นหรือเขาอาจจะมีใหม่หรืออะไรก็ตามแต่มันอาจจะไม่ได้มีความสุขนะคะ มันอาจจะเป็นในรูปแบบเวรกรรมที่เขาไม่สามารถที่จะตัดคนคนนั้นออกได้ ขึ้นไพ่ Two of Cups อะค่อนข้างมั่นใจว่าคุณเนี่ย น่าจะเป็นคู่กัน หนึ่งในคู่กัน แต่ถามว่าเราไม่รู้ไงว่ามือที่สามหรือคนที่เขาคบอยู่อีกคนนึงอะ ใครระหว่างเรากับเขาเนี่ยใครเป็นคู่มากกว่ากัน เราก็ต้องไปดูอะค่ะ Devil ไพ่แต่งงาน The Devil ก็ ไม่ว่ามันก็เป็นความรักที่ยังคงอยู่ตรงนี้นะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนที่มาก่อน คุณจะเลิกกับเขายากมากจริงๆอะค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่มาก่อนแล้วแฟนคุณแบบมีมือที่สามตลอดอะ คุณจะเลิกกับเขาแบบยากมาก บีบอกเลย เพราะว่าเขาแบบ คือสุดท้ายแล้วเขาก็จะเลือกคุณอะ ทีเนี้ยมันก็ทำให้คุณเจ็บปวดเนาะว่าเธอเลือกฉัน แต่เธอไม่ได้แบบมีฉันคนเดียวอะมันก็ ทำให้เราอะรู้สึกแบบแล้วเราควรจะดีใจหรือไม่ดีใจดีวะแบบ เขาอะเลือกเรานะแต่แบบเขาไม่ได้มีเราแค่คนเดียวมันก็เป็นอะไรที่แบบ ถ้าพูดตรงๆมันก็หน่วงอะมันก็รู้สึกหน่วงๆมันก็รู้สึกแบบแปลกๆอะ นะคะ เพราะว่า เขาไม่ไปจากเราอะแต่เขาเองก็ ไม่มีเราคนเดียวมันก็ไม่ว่าจะสถานะไหนมันก็เจ็บ ทั้งนั้นนะคะนะ ก็ลองดูค่ะลองดูหรืออาจจะลองมาปรึกษาดูก่อนก็ได้ว่าเขาเป็นคู่เราไหมคือบางทีเราอาจจะไม่ได้ไม่ต้องแบบเสียเวลาเนาะ แต่ไม่เสียเวลากันทั้งสองฝ่ายว่ามันมีโอกาสไหมเป็นคู่ไหมมีความหวังไหมนะคะลองมาปรึกษาดูจะได้รู้ว่าแบบโอเคถ้าไม่ใช่คู่ฉันก็จะได้ไปเจอคนที่ดีกว่านะคะมาทุกคนบ๊ายบายนะคะโชคดีนะ